ครับพาเบิ่งธรรมศาสตร์ยามแลงตะเวนสิตกดินครับ ตะเวนกำลังสิลับขอบฟ้าถ้าเบิ่งจั่งซี้ มุมนี้สิเห็นกำลังสิลับลง สวนปาล์มครับ ทางเทิงก็สิมี นกบิน พูนมัน มันไปเกาะอยู่ต้นนั้นครับ เต็มอยู่ต้นพุ่น ก็ นกปากห่างครับ ธรรมศาสตร์ นกปากห่าง ออกจากต้นนี้ แต่ก่อนบ่เคยพ้อหรอกครับนกปากห่าง กำลังมาหูจักวัง สองสามปีที่แล้วนี่แหละครับ นกปากห่างมาหากิน หอยเชอรี่ แต่ก่อนในทุ่งนานี่ก็สิมีแต่ ยามหน้าน้ำบักหอยเชอรี่ มันสิออกไข่อยู่ นกปากห่างก็สิมาหากินบักหอย แต่ก่อนนี่ว่าแต่หอยเชอรี่เนี่ยศัตรูอันตรายของเขา วันนี้พอมีนกปากห่างมา นกปากห่างมา บักหอยเชอรี่ดับแนวเลยครับ หอยเชอรี่บ่เกิด ก็ถือว่ากำจัดได้ดีอยู่ มาอยู่สองสามปีบัดนี้ หอยเชอรี่ มีคนถามหาเลยแต่ก่อน หอยเชอรี่นี่มีแต่ว่า จ่มให้มันแล้วบ่อยากให้มันมีบักหอยเชอรี่ ซุมื้อนี้ อยากให้มีเลยครับเพราะว่า อึดแนวกิน คนก็อึดแนวกินได้ซื้อบักหอยเชอรี่กินล่ะแต่ก่อนนี้ พอว่าอยากเบื่อถิ่มครับ หายามาฆ่า โอ้ธรรมศาสตร์เพิ่น แถวบ้านยังหลายอยู่ครับนกบ่ว่าสิเป็นนกเอี้ยงนกกด นกเขา ครับ ชมบรรยากาศทุ่งนายามแลง กับสวนปาล์ม หมาก็มาหาเลาะทุ่งเลาะทา ขวดหนูนา ยังหลายอยู่ มันบ่แม่นห่านได้ลูก มันนกปากห่างมันบ่แม่นห่าน อืม เออ มันบ่แม่นหนังการ์ตูนดักดักกูดเด้นี่ <laughs> ครับ พาเลาะเบิ่งทุ่งนา สามสิบสองไร่ งัวอีก เก้าโตครับ ผูกอยู่นี่ ค่ำๆก็ ไล่กลับบ้าน ตอนนี้ก็ออกมาเลาะทุ่งนา แต่ละคนอ้วนหลาย <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อกำลังสิอ้วน ออกมาเลาะทงเลาะทา
ก้มหัวลงนี่
ลดความอ้วน
แขนมาอีก
<laughs> ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่า ขาลงให้ตรง
มาจากทั่วสารทิศครับ มานอนอยู่นี่ล่ะ
แรงอย่างเงี้ย
ยามเฮ็ดนา ต้นไม้ที่มันนอนอยู่นี่ทางใต้นี่
จะถ่ายที่
เขาตายเลยนะครับ เข้มแห้ง หากินตะกี้ ครับ ก็เอาให้หูบรรยากาศเลาะทงเลาะทาส่ำนี้ล่ะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ก้มลงแบบนั้น